ขนมจีนเส้นเหนียวนุ่มเหมือนเดิมค่ะ คือเก่าล่ะค่ะ คือเก่า โอ้เห็นบ่ <laughs> ตำแซลมอน แซลมอนแล้วก็มีหอย หอยค่ะ หอย หอย โอ้น้ำลายแตก <laughs> ก็เป็นตาแซ่บแท้ หวดน้ำใส่จักบาทดูเนี่ย ป้าค่ะกินกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับหนูอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวๆค่ะมื้อนี้ตำแซลมอนใส่หอยนางรม ขอปีนหน่อยนะคะ ขอปีน โอ้ย เป็นตาแซบค่ะแถวนี้ค่ะ ผัก180,000 190,000ค่ะ คือเก่าละอันนี้ไฟๆนี่อันฟันฟ้าเด้อเขาเอิ้นเด้อค่ะตำใส่น้ำปูแล้วก็มีขนมจีนคือเก่าละค่ะ สิเป็นประจำ <laughs> ก็เลยนั่นเนี่ยเธอส่งฮ้อนๆกับขนมจีนเจ้าของ ขนมจีนกินแซบแบบนัวๆด้วยค่ะ3ห่อ100 บาท แล้วก็มีน้ำปูค่ะ น้ำปู กระปุกละ60 บาทค่ะ ส่วนปลาร้า119 บาทค่ะ เป็นปลาร้า ปลานิ่น ปลาแดกปลานิ่น แซ่บอยู่ ใส่สตอแซ่บหลายสตอแกะใหม่ๆสดๆป๊าดเบิ่งข้าวปุ้นรส โอ้ย แซ่บ ผักเหี่ยว <laughs> ผักซี่ ห่อนหลาย ห่อเสร็จนะ ห่อน มีทิชชู่อยู่เดี๋ยวเอาเสือเสร็จ ไปโหลดมันเป็นอย่างหรอก เสื้อเรา เดี๋ยวก็ซัก ก็มาแสบแหละ หอมน้ำปู ข้าวปุ้นดีตา โพดแล้ว เบิ่งก่อนนะ สดต่อ ผักขา เคยกินแมงนี่บ่คะ แมงกอก แมงกอกว่าซั่น มันเป็นจั่งใด แซ่บอยู่ อร่อย ผักกันจอง แซ่บแซ่บ อร่อยมากเลย ตำบักหุ่ง โอ้ย ลาวๆ เลย กับผักอันเนี้ย เลิศเลิศ ช่วงนี้หนูถูกปิดกั้น สิรบกวนด้วยเหรอคะ รบกวนทุกๆ ท่าน บ่ทุกท่านก็ได้ แชร์ให้หนูเนี่ย ยูทูบหนูน่ะ พุ้น บัก 3-4 ชั่วโมงพุ้น ค่อยไปเด้งเตือนเขา เหมือนคนมาอันฮอดถาม เดี๋ยวนี้บ่เฮ็ดคลิปแล้วบ่จ้า ซั่น <laughs> โอ้ น้ำอันนี้ละซ่อยให้หนูบ่แสบท้องนะ เชื่อบ่ แต่หนูบ่ได้ขายดอก มันเป็นคลอโรฟิลล์แล้วก็ผสมคอลลาเจนพร้อม สองอย่าง โอ้ย ฮ้อนแฮง เปิดแอร์ก็บ่เย็น งามงาม หันผิดทาง ตก เก็บขึ้นมาคือเก่ากินได้คือเก่า เขาปลูก เขาเจ้าปลูกเอาเด้ค่ะ สมัยนี้ปลูกเอาว่าสมัยแต่ก่อนธรรมชาติ ไปหาเอาในอันห้วย ลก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  ถ้ามีอันนี้ พากันจอง แสดงว่าอุดมสมบูรณ์หลาย สวบงับๆมันต้องค่อยแซบคำใหญ่ๆใหญ่ๆ คันแขว เป็นหยังคือว่าคันแขวดีบ่ได้คันแขวไผเดะคันแขวเจ้าของ อยากกินแต่คำใหญ่ๆใหญ่ๆสวดโมกโกกปากล้นปากกูนะ เออ มันค่อยแซบ มันเต็มปากเต็มคำ แซบ หน้าตาบ่สดใส มันเป็นการกับปรับกล้องปรับแสงเด้อ ไม่ใช่หรอกฮะ ไปส่งข้าวปุ้นอยู่หนองคายเนี่ยค่ะ ถ้าเบิ่งหนูน่ะเม่นแน่เด้อเอื้อย เจ้าคือบ่คือคนในคลิป เจ้าคือผู้งามแท้โอ้ยพออยากให้ข้าวปุ้นฟรี ขอบคุณหลายๆค่ะ มักคำเดียวนี้แล้ว ก็ธรรมดาแล้วเนาะเออผู้ใดก็มักย่องหมดหั่นล่ะบ่ได้ว่าแต่หนูดอก ก็ว่าเดะ อยากหัว สะตองามงามแกะเอง อ่อนๆ อ่อนๆแล้วมันแซ่บ หวาน แซ่บ กินแต่ของเหม็นละมื้อนี้ งามงามอ่อนๆน่ะ มันปรุงไหม มันปรุงก็หมายถึงว่า มันปรุงก็คือ อิหยังอะ มันออกอะนะ มันออกยอดใหม่บ่ฮึ ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ช่องนี้ถนัดความมูมมาม กินให้มันแสบไปเลย แมงกอกนะแซบแหมมันมีไข่แหม กินหัวบ่เป็น นั่นค่ะคอ แมงกอกเป็นยังไงคะ ผู้ใดรู้อธิบายหน่อยเด้อค่ะหนูก็บ่รู้คือกัน เขาเอิ้นแมงกอกกับแมงกอกหมด ตัวละ2 บาทไปเลยตัวละ2 บาทนะ กิโลละ400-500พุ่นเด้เนี่ย กินปานคนบ่เคยพ้อ เนาะ อิหยังก็เขาเอิ้น กินปานคนบ่เคยพ้อนี่ล่ะ ก็สร้างหรอกซื้อกินเอง จ้ะ กระเทียม ดอง สตอสแต มะอึกมะอึก บักเอิกบ้านหนู มะฮุ่งกรอบหลาย เปียกบักนาว ขมอยู่แต่หนูมัก กินโลดมันมีประโยชน์ สดสด หอยนางรมสองกระปุก ลืมเอาน้ำมาห้อยใส่ อัน กระเทียมเจียว ห้อยใส่ก็ได้ ยอดกระถินกับหวานแห้งเลยค่ะ หวานจุ้ย บักพริกเมิดแหมซื้อมาโลนึง เมิดเสย ผักพื้นบ้าน จนลืมผักอันนี้ แซ่บ แซ่บความพื้นบ้านนี่ อันนี้ก็มักคือเก่าหั่นล่ะ สัญลักษณ์ เป็นสัญลักษณ์ช่องนี้ได้แล้วสัญลักษณ์ กับอันเนี้ย กระเทียมโทน กินยามใดก็บ่เบื่อ มีขายหมดหั่นล่ะค่ะกระเทียมโทนน่ะปั๊มตำรวจซั่นปั๊มน้ำมันนั่นของอันฝากน่ะ มือ เผ็ดนะ แซ่บที่หนึ่งเลย คักบ่มื้อนี้ ฮ้อน โอ้ สดสะตอดู บ่เหม็นกะซ่าง ออกทางดากน่ะเหม็นโลดเนี่ย อีหลี กินหยังไว้ก็บ่อยู่ค่ะ มันอ่อนดี แซ่บ อู้ย ลืมเอาปลามาขาย ปลาแห้งมื้อหน้า แพ็คละ 50 บาท 60 บาท บ่แพง ซื้อทุเรียน 600 ว่าถูก เปรียบเทียบ เปรียบเทียบ เจ้าใส่เจ้าของ พูดถึงหนูเอง 60 บาทใช้ได้เป็นเดือนเนาะ ทุเรียนมันเป็นตกพูละ 100 บาด หนูบอกเลยว่ามื้อนี้แซ่บแฮง เบิ่งจากหนูกินโลด มื้อนี้ปลาแดกต้มเองนะ พอแล้วล่ะ เขาสิว่าโฆษณาขายของ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมหนูค่ะ ขอบคุณมากๆ นะคะ วันนี้หนูขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เผ็ดๆๆๆๆ